สามสิบเอ็ด ปีแล้วครับกับการจากไปของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเวทีคมบันเทิงจะพาไปส่องทัพคนลูกทุ่งนะครับที่เป็นรุ่นใหม่จากค่ายแกรมมี่โกลด์นะครับที่ไปร่วมรำลึกถึงแม่ผึ้งกันครับ สำหรับวันนี้นะครับ สิบสาม มิถุนายนนะฮะก็คือวันคล้ายวันเสียชีวิตของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับซึ่งวันนี้แหละฮะคนลูกทุ่งบ้านแกรมมี่โกลด์เองนะครับก็ขนทัพไปร่วมงานรำลึกกันด้วย ซึ่งมีใครบ้างนะครับที่ไปร่วมงานรำลึกครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีนะฮะไปเช็คกันหน่อยครับผมสำหรับงานรำลึกราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับจะจัดขึ้นทุกปีณวัดทับกระดานครับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองครับโดยปีนี้นั้นศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ก็ขนทัพไปร่วมร้องเพลงในคอนเสิร์ตเพื่อถ่ายทอดบทเพลงราชินีลูกทุ่งที่หลายคนคิดถึงกันด้วย ซึ่งในวันนี้นะครับก็นำทัพโดยปาวลีพรพิมลตรีชัยนรงค์เอิญขวัญวรัญญา ก้านตองทุ่งเงิน อิทอิสรพงษ์ลำยองหนาวหินห่าว กิ๊กมัตซีนิวคันทรีและก็กิมกลอยไทดัลมิวสิกครับ ซึ่งในวันนี้เองนะครับเหล่าศิลปินทั้งหมดนั้นจะรวมตัวกันไปไหว้สักการะแม่ผึ้งนะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ จากนั้นก็จะขึ้นคอนเสิร์ตร้องเพลงสุดอมตะของราชินีลูกทุ่งนะครับที่อยู่ในดวงใจแฟนๆมาตลอดในเวลา สองทุ่มนั่นเองครับผม ซึ่งแฟนๆทุกคนนั้นนะครับก็สามารถไปร่วมให้กำลังใจนะฮะศิลปินแกรมมี่กันได้นะฮะณวัดทับกระดานเพื่อไปรำลึกถึงราชินีลูกทุ่งขวัญใจของชาวไทยตลอดไปกันครับ อย่าลืมนะครับเวลา สองทุ่มนะฮะคนไหนใกล้ก็สามารถไปร่วมกันได้นะครับผม วันนี้ก่อนจากกันไปนะฮะขอบคุณไปด้วยกับแชมพูปิดผมขาวแคบิวครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ